พระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ เป็นของประเทศสยามมาหลายร้อยปี วันนี้ร้านมาร์ยองจะมาเปิดประวัติศาสตร์ ดินแดนพระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณอารยธรรมขอมโบราณ และมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ทางด้านยุทธศาสตร์มาตั้งแต่สมัยอาณาจักรขอม ยุครุ่งเรือง จนกระทั่งเมื่ออาณาจักรขอมนั้นเริ่มเสื่อมสลายลง อาณาจักรสยามซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่อยุธยา ก็เริ่มแผ่อิทธิพลเข้าสู่ดินแดนแถบนี้ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นราชธานี มีการส่งขุนนางสยามเข้าไปปกครอง มีการจัดระเบียบการปกครองตามแบบแผนของสยาม ทำให้ดินแดนเหล่านี้อยู่ภายใต้การปกครองของสยามในฐานะประเทศราช หรือดินแดนในการปกครองมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ อำนาจของสยามในดินแดนทั้งสาม จึงมีความชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะหลังจากสงคราม กัมพูชาและเวียดนามเกิดขึ้นหลายครั้ง ดินแดนพระตะบอง เสียมราฐและศรีโสภณ ก็ได้รับการผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยามประเทศอย่างเป็นทางการในฐานะมณฑลบูรพา มีการแต่งตั้งเจ้าเมืองและข้าราชการจากสยาม เข้าไปปกครอง เข้าไปบริหารจัดการตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของสยาม ประชาชนในพื้นที่นั้นก็คุ้นเคยกับการปกครองของสยาม มีการใช้ภาษาไทยถูกนำมาใช้ในวงราชการ และควบคู่ไปพร้อมกับภาษาเขมร วัฒนธรรมประเพณีบางส่วนของสยามก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งและผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่น การควบคุมของสยามในดินแดนเหล่านี้ ดำเนินมาอย่างมั่นคง เป็นระยะเวลานานหลายศตวรรษ ตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยาเรื่อยมาจนถึงกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น การดำรงอยู่ของดินแดนเหล่านี้ภายใต้การปกครองของสยาม จึงเป็นส่วนสำคัญที่สะท้อน ให้เห็นถึงขอบเขตอำนาจและอิทธิพลของสยาม ในภูมิภาคอินโดจีน จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงในยุคล่าอาณานิคม โดยเฉพาะช่วงสงครามโลก อย่างไรก็ตามในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 จนถึงต้นศตวรรษที่ 20 เป็นยุครุ่งเรืองของการล่าอาณานิคม สยามประเทศต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากมหาอำนาจตะวันตก โดยเฉพาะกับประเทศฝรั่งเศสที่ต้องการผนวกอินโดจีนให้เป็นอาณานิคมของตนและเผยแผ่อิทธิพลของฝรั่งเศส จึงทำให้สยามนั้นต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากเพื่อรักษาเอกราชของประเทศไว้ ให้รอดพ้นจากการเป็นอาณานิคม ดังนั้นสยามจึงจำเป็นต้องทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสในปีพ.ศ. 2450 สยามได้ยอมยกมณฑลบุรพาคือพระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณ ให้กับประเทศฝรั่งเศส เพื่อให้สามารถรวมเข้ากับอาณานิคมอินโดจีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชาในปกครองของฝรั่งเศสในขณะนั้น เหตุการณ์นี้จึงถือเป็นการสิ้นสุดลงของช่วงเวลาหลายร้อยปีที่ดินแดนทั้งสามถูกผนวกเข้ามาในปกครองของสยามโดยตรง ภายหลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญในยุโรป โดยเฉพาะฝรั่งเศสนั้นพ่ายแพ้ต่อเยอรมนี จึงทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสที่อ่อนแอลงจากสถานการณ์สงครามโลกในยุโรป จุดนี้เองที่ไทยได้ใช้โอกาสในการเจรจาแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเขตแดนกับฝรั่งเศสอีกครั้งในปีพ.ศ. 2483 จนถึง 2484 นำไปสู่กรณีพิพาทอินโดจีนหรือที่ไทยเรียกว่าสงครามอินโดจีน โดยไทยนั้นรบชนะฝรั่งเศส โดยญี่ปุ่นนั้นเข้ามาไกล่เกลี่ย การที่ฝรั่งเศสอยู่ในภาวะอ่อนแอจากการพ่ายแพ้สงครามในยุโรปและมาพ่ายแพ้ต่อไทย จึงทำให้ฝรั่งเศสจำเป็นต้องยินยอมอนุสัญญาโตเกียวพ.ศ. 2484 ซึ่งทำให้ไทยนั้นได้ดินแดนพระตะบอง เสียมราฐ ยกเว้นนครวัดและนครธม ซึ่งฝรั่งเศสยังต้องการเพราะเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา แต่รวมถึงศรีโสภณและบางส่วนของแขวงจำปาสักไซบุรีกลับคืนมาเป็นการชั่วคราว และสยามประเทศมีการจัดตั้งมณฑลบูรพาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อปีพ.ศ. 2488 ความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธมิตรกับประเทศไทยในขณะนั้น จึงทำให้ประเทศไทยถูกจัดอยู่ในฐานะประเทศผู้แพ้สงครามเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องทำอนุสัญญาสันติภาพที่กรุงปารีสในปี 2489 โดยจำเป็นต้องยินยอมคืนดินแดนทั้งหมดที่ได้กลับคืนมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองให้กับประเทศฝรั่งเศส เพื่อกลับไปผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศสอีกครั้ง แต่ประเด็นที่ก่อให้เกิดปัญหาตามมาจนถึงปัจจุบัน ก็คือเมื่อฝรั่งเศสนั้นได้คืนอิสรภาพให้กับดินแดนอาณานิคม ก็ควรที่จะต้องคืนดินแดนมณฑลบุรพาอันได้แก่พระตะบองเสียมราฐและศรีโสภณให้แก่เจ้าของเดิมก็คือประเทศไทย ให้ถูกต้องตามธรรมเนียม แต่ฝรั่งเศสกลับผนวกดินแดนเหล่านี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชาโดยตรง โดยไม่ได้พิจารณาถึงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ที่ดินแดนนี้เป็นส่วนหนึ่งของสยามมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี ประวัติศาสตร์ของพระตะบองเสียมราฐและศรีโสภณจึงเป็นบทเรียนสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจในภูมิภาคนี้ และนี่มันสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองและขอบเขตอิทธิพลของอาณาจักรสยามในอดีต รวมถึงผลกระทบจากการเข้ามาของมหาอำนาจอย่างตะวันตกในยุคล่าอาณานิคม และที่สำคัญตลอดจนพลวัตของสงครามโลกได้ส่งผลกระทบต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นถึงเวลาทวงคืนดินแดนของเราหรือยัง พระตะบองเสียมราฐและศรีโสภณจะต้องกลับอยู่ในอ้อมอกของไทยอีกครั้ง